เหมือนฝัน เอ จักรพรรดิ ได้มาบริหารเสียงอิสาน คณะหมอลำในดวงใจ คุณเอ จักรพรรดิเนี่ยได้ออกมาโพสต์เปิดใจไว้แบบนี้ครับ ผมเป็นคนชอบฟังหมอลำครับ แต่ก็ไม่ได้ฟังทุกวัน ไม่ได้ฟังบ่อย แล้วก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปดูมากนัก เพลงที่ผมจำได้ก็มีไม่กี่เพลง แต่เพลงที่จำขึ้นใจถึงแม้จะร้องได้ไม่จบก็ตาม คือเพลงนกจ๋า และแน่นอนถ้านึกถึงหมอลำเนี่ย คณะแรกที่ผมนึกถึงคือเสียงอิสาน จริงๆมันก็เหมือนฝันนะครับ ที่อยู่ดีๆผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งในบ้านตองห้า ใครจะไปคิดว่าจากแฟนเพลงในวันนั้น วันนี้ผมจะได้มาบริหารคณะหมอลำในดวงใจ การเริ่มต้นบริหารของผม ยอมรับเลยครับว่ามีหลายอย่างที่ผมไม่รู้ มีหลายอย่างที่ผมต้องศึกษา เอาจริงๆมันมีดีเทลการทำงานค่อนข้างเยอะเลย แต่ด้วยความที่ผมได้ตัดสินใจไปแล้ว และบ้านตองห้าถือว่าเป็นบ้านอีกหลังของผม ผมจึงอยากทำเต็มที่ ผมรู้ดีว่าหลายคนกำลังจับตามองก้าวต่อไปของบ้านเรา ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ท้ายที่สุดแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนได้เห็นในสิ่งที่ผมและทีมงานทุกคนตั้งใจทำอย่างดีที่สุดในทุกวัน ผมไม่กล้ารับปากครับว่าผลงานของเราจะถูกใจทุกคน แต่สิ่งที่ผมมั่นใจคือ ทุกคนในบ้านเราจะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ เพื่อตอบแทนแฟนเพลง ตอบแทนเจ้าภาพและผู้สนับสนุน นับจากนี้เราทุกคนจะดูแลบ้านหลังนี้และพัฒนาต่อไป เพราะเสียงอิสานคือเสียงของคนอิสาน และเป็นมรดกของคนอิสาน เพื่อให้ลูกหลานได้ภาคภูมิใจ เหมือนที่เราทุกคนกำลังภูมิใจในความเป็นอิสาน ยังไงผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงเชียร์คณะหมอลำเสียงอิสานนะครับ ในฤดูกาลหน้าขอให้ปังๆ ขอให้คิวงานเข้ามาเยอะๆ 200-300 คิวงานเลยนะครับ